อันดับนักชกไทย ในการจัดอันดับของสภามวยโลก WBC ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 โดยมีนักชกไทย 7 คน ติดอันดับผู้ท้าชิง 15 อันดับแรก และมีแชมป์โลก 1 คนดังนี้ รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท 122 ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่ 3 ชายน้อยวรวุฒิ รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่ 2 นวพลนครหลวงโปรโมชั่น ผู้ท้าชิงอันดับที่ 14 เพชร CP เฟสมา รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่ 6 เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่ 9 ธนันชัย จรูนพัก รุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่ 14 ดนัย เงียบภูเขียว รุ่นมินิมัมเวท 105 ปอนด์ แชมป์โลก WBC รุ่นมินิมัมเวท ปัญญาประดับสี ผู้ท้าชิงอันดับที่ 5 วันเห่ง มีนโยธินนั่นเอง